เดี๋ยวเอาออกหนีอยู่ ขึ้น สิหน่อยบ่ มันสิได้อยู่ไปใส่ ขาบไป ขาบไปไหนอีหลัน โอ้ขึ้นมา เอานี่อีแม่ให้ขาบไปเอาไป เอาไป เออเอาไป ไปอีแหลนเอาไป เอาไปเออเอาไปหันขาบไปขาบไปโอ้ยเดี๋ยวมันคือเก่งแต่ว่า ไปหันไปละไปไปไป แน่ เอาว่าจะให้อีบ่าวเนี่ยเขาเสียวให้อีบ่าวคนจับ นั่นแล้วแต่จะให้อีบ่าวเด้อเอาไปแม่เออ มันจับให้อีบ่าวกันนะให้อีบ่าว ให้อีบ่าวก่อนแน่ มันจะให้อีบ่าวผมว่าเอาเด้มึงเออนั่นน่ะเอาไปทิม บ่าวมาเอาไหม มาเอาไหมอย่าไปแย่งกัน งา เอาบ่าวมาเอานี่มา อุ้ยบ่าวเก่งแท้นี่บ่าวมาเอาหันมาเอา บ่าว เอาบ่าวไปเอออุ้ยบ่าวก็เก่งไปหัน อย่าแย่งกันเอาไปคนละอัน เอาไปหันอีบ่าวเอาไปเอาไป เอาไปทิ้งผุนไหมเอาไปทิ้งผุนไหมเอาไปทิ้งผุนไหมไม่ เอาไปไหมหันอย่าแย่งกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนี่มัน เนี่ยมึงอย่างเย็นนี่เอา เอานี่เอาเอาให้เอาเออไปหันไปหันเออไปไปอย่าแย่งกันนะเอานี่เอาไปคนละอัน เอาคนละอันเด็ด เอาไป เอาไปถิ่มไกลๆพุ่นไปไหม ได้ยินบ่หู เอานี่เอาไปพุ่น เอาไปพุ่น คาบเอา คาบเอาไปหันดูขึ้น อาจารย์ให้อี เอาแหลนแหลนแหลนเอาแหลนเอา นั่นอีแหลนจังบอกไงเอาหันเอาไปละ นั่นอีแหลนพุ่นพุ่นพุ่นอีแหลนเก่งคือหยังนี่ อีบ่าว มึงมาเอานี่ มาเอาไม้นี่ เอาไปไหม ยายมันอยู่นี่ เบิ่งเบิ่ง เอา อย่า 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 อย่าอย่าอย่า อย่า ไปใส่บ่ได้บ่ให้แม่มัน ใส่บ่ได้บ่ให้เอาพี่เอามาพี่ บ่อยากให้เอามาเห็นบ่ล่ะ เอาละเอา ไปเอามาเอานี่เอาผลขาบไปผลเด้อผลขาบไปผลเอาเด่นเด่นเอานี่ นั่นแย่งกันนะนั่นเห็นบ่ โอ้